ได้ไหมพี่ไทยพอได้อยู่ไหม
อ่าสุดยอดเลย
ไม่ต้องเอารูปที่อื่นแล้วถ่ายเองเอาเลย คำนวณเวลาภาพไปหน่อย ถ้าให้ดีก็ตรงประมาณนั้นแหละตรงประมาณที่เราไปเสียเวลาตรง เราไปเสียเวลาตรงนั้นนะพี่ไทย ตรงถ่ายรูปตรงนั้นนะ
เป็นไงครับมาเที่ยวเบตง จะกลับมาอีกไหมครับ
สนุก
มาครับ
มีมีโอกาสต้อง
หวาดเสียว
สนุกไหมฮะ
มาอีกครับ
มาครับ
ต้องมาอีกใช่ไหมครับ
อ่า
เขาไม่เก็บค่าจอดรถนี่มาแน่ครับ
อันนี้คือ
ต้องมา มากางเต็นท์พิชิต
อืม
ยอดอลเวง เอ้ยทะเลหมอกอลเวงด้วย
ถ้ามาต้องไม่เป็นเบตงเป็นเมืองห้ามพลาดนะครับ
มาโอ๊ตถ่ายพี่บ้าง อ่ะ
อันนี้เวลาแปดโมงเช้า
ถ่ายรูปอ้าว
หมอกยังสวยอยู่เลยนะครับ
หนึ่งคุณตุ๊กเฉยๆ อ้าวไม่ใช่ให้ยืนอยู่ด้วยกัน หนึ่งสอง
โอ้แต่แต่สวยมากนะตรงเนี้ย
อืม
ไม่น้องน้องดม
อ๋อตรงนี้อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ได้ได้เห็นอ๋อไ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 อ
อ่าโมถ่ายโมถ่ายให้หน่อยอ่ะ
กลับไปแล้วแบบ
เดียวถ่าย
ให้ให้ก็ถ่ายก่อนโทษครับโทษโมหลังหลัง
อันนี้ยังเป็นนัก
อ๋อพี่ก็ถ่าย
นักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวเมืองเบตง
ได้ไหมอ่ะ อิดอยู่มั่นกันแดดนิดนึงได้ไหม
เอาหนึ่งเขาเดินกันแล้วหน่อยเขายังไม่ให้ไป
ไม่ครับไม่ครับห้ามเข้าครับ
เหรอ
ครับ
โอ้สวยจัง
ไอ้ที่เขากางเต็นท์นั่นคือเป็นเป็นคนมาทำมันมันเจ้าที่ทำไอ้นั่น
อ่า
ใช่
นี่มั้ง
ครับผม
ใช่
วี ไอ พี ครับ
อ่า
อันนี้คือสกายวอล์กนะครับแต่ว่าสกายวอล์กช่วงนี้ยังไม่เปิด เพราะว่ายังเป็นช่วงทำอยู่นะครับอีกประมาณ ปีหน้าอาจจะได้เที่ยวมาก
นี่เอาไปใกล้ๆดิเออเกาะนั่นเลย
ต้อนรับ นักท่องเที่ยวทั่วประเทศนะครับ
ยืนตรงๆยืนตรงๆเขาป้องกันไว้อย่างดีแล้วล่ะ
นี่มันอยู่บนฟ้าเลยนะครับ
อืม
ยังไม่รอดลงไปหรอกแหมมันยาก
อื ม
โอเคนะครับ
เดี๋ยว
หนึ่ง
สามสอง
สอง
อันนี้เราก็เจอนักท่องเที่ยว
กิม
มาเที่ยวด้วยกันนะครับ
สาม
นี่ไงสวยไหมนี่ไหมนี่สวยจังเลยไหมคนก็สวย
สองอีกรูปนะครับเดี๋ยว นี่ได้ครับ
สามหนึ่ง
นี่นะครับ
จะถ่ายเป็นมุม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 อย่างเงี้ย โอ้ยมีสาม
ผมว่ามันสวยกว่าภูฟ้าอีกนะ
ลองไปถ่ายที่ญี่ปุ่นสวย
ชี้ฟ้าป้าอุ้ไปไม่เคยเจอ เราอยู่บนเมฆ
นี่มาจากไหนกันครับ
มาจากผมเชียงใหม่
กรุงเทพ
กรุงเทพครับ
ค่ะ
มาหลากหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกผมทริปเดียวกันก็ทั้งระยองประจวบรังสิตขอนแก่น
โอ้
มาด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ได้สามสอง
มาเรามาถ่ายมุมนี้ก่อนเพราะมันย้อนแสงไง
เริ่มมืด
ช่วงนี้สกายวอล์กยังไม่เปิดให้เข้านะครับ เพราะว่ายังไม่เสร็จเป็นทางการ นี่คือจุดกางเต็นท์นะครับ
ชมวิวนะครับ ใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะครับจุดชมวิวสวยงาม
ระหว่างทางขึ้นหมอกนะครับ จะมีบ้านเป็นโฮมสเตย์แล้วก็ร้านอาหารอยู่ข้างล่าง พอดีมาเจอ น้องมุสลิมเขา ผ้าถุงเขาโซ่ ช่วยกันระหว่างทาง เออค่อยๆหมุน โอเค ไม่ต้องตัด เรื่อยๆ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 
ไม่ออกนะเนี่ย
ไม่ออกแล้วม้วนกลับแล้วตัดได้ ต้องใช้กรรไกรตัดออกนะครับ
ไปไปไป ไปไป ถ้าคนคนไม่ค่อยคม ต้องระวัง
ไม่ทีนี้ต้องหมุนออกหมุนออกหมุนออก หมุนออกหมุนออกจากโซ่ก่อนหมุนออกจากโซ่ด้วยตรงนั้นนะ
ดึงดึง ดึงล่างดึงล่าง
เออดึงข้างล่าง ตัดตรงนี้เออนั่นแหละดึงออกอีกมันจะเข้าอีก
งานเลยอ่ะ น่าต้องได้ค่าดี
เออโอเค
เวลาขึ้นมอเตอร์ไซค์
เรียบร้อย
ปกติระวัง วันนี้อย่าจะเจอนะ
อ่า
เดี๋ยวไปแป๊บเดียวเข้า
<laughs>
โอ้มีมดด้วยฮะ
นั่นแหละคือธรรมชาตินะ
ครับ
เอาลูกน้ำไม้ผมด้วย อันนี้คือของเงาะข้างทางนะครับ
อาลุงทิมถือก่อน
แต่ฉีดยาก็ขยะเปลือง
โหมดเร็วๆลุงทิมไปตลาดก่อนพอมั่งพอแล้ว ตลาดนอกสิเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนรถปล่อยเลยปล่อยเลย
อืมจะเริ่มกลับ
เอาไม้โพคนหรือยังคนละลูกละลูกนะ ลงมาสายเลยเนี่ยไก่ทอดหมดแล้วเห็นไหม
นะ
เนี่ย
สวยนะครับทางขึ้นชมหมอก
รู้ได้ไงก็ใส่ผ้าคลุม
มองตาก็รู้ คนสวยดูแค่ตาก็รู้ไง
เมียอยู่นี่นะ
ไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าชมเอาน้อง
ชมชม
ฝากเลย ถ้าผ่านเส้นนี้อย่าลืมแวะนะครับเช้าเช้า
ถามถามคนแล้วว่าชื่ออะไร
อืม
แม่ค้าชื่ออะไร
ไม่
แม่ค้าชื่ออะไร
คลิปพี่ไม่ต้องถามชื่อก็ได้มั้ง
อันนี้ก็อร่อยนะ
แสดงว่าโมอยากรู้ใช่ไหมแช่เย็นนี่สวย
สุดยอด กินที่ไหนไม่อร่อยเท่าที่นี่นะ
สะพานแต่บูซู
ใช่
เรามาเยือนสะพาน อะไรนะ
แต่บูซู
แอบูซู เอาเดินไป
เป็นสะพานไม้นะครับสะพานไม้โบราณ
นะครับ ไปมาอัยเยอร์เวงต้อง
อาจารย์ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
มาอัยเยอร์เวงต้อง
ถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
ถ่ายแล้วครับ
มันมีร่องแก่งด้วย
เนอะ
ข้างในเนี่ยถ้าเราแบบเรามีเวลาน้อยถ้าเรามีเวลามากเราก็ล่องแก่งข้างใน มีร่องแก่งก็สวยอยู่
โอ้ เราเดินข้ามไปฝั่งโน้นนะ
อืมได้มอไซค์มันจะขี่ผ่านยังไงกันทุกวัน
ม้าไป
เป็นสะพานไม้ ข้ามทางระหว่างทางนะครับ นักท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งต้องแวะนะครับ ธรรมชาติยังสวยงามมากที่เบตง ยังรอนักท่องเที่ยวมาเยือน